เอาไม่ยกทำไมเนี่ย
แล้วหนูไม่เอาแล้วหนูไม่เอา
ที่
เอา
ฮะ
ที่ก็คือเพลินๆเอา
กูก็งงจะให้ฟังเสียงพ่อก็อยู่แล้ว
จะยกทำไม
อย่างนี้อย่างนี้ ไปดูเรื่องนี้อะเรื่องนี้ เขาบอกว่าล่าสุดดีนี่เนี่ยหนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์เพื่อลูกน้อยแบรนด์ที่หนึ่งในดวงใจของคุณพ่อคุณแม่สายออร์แกนิกนะคะได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ครอบครัวใหม่ล่าสุดก็คือคุณพ่อพุทธกับคุณแม่จุ๋ยนะคะแล้วก็น้องพีเจด้วยในงานดีนี่ Smile Booster boost รอยยิ้มได้ทั้งบ้านพร้อมกับมีการแนะนำผลิตภัณฑ์ซีรีส์ใหม่นะคะดีนี่ Organic Sweet Dreams Smile Booster ด้วยเทคโนโลยีกลิ่นหอมผ่อนคลาย Sweet Dream Tech ก็ช่วยให้ลูกน้อยหลับฝันดีพร้อมทั้งมีส่วนผสมจากธรรมชาติมั่นใจว่าอ่อนโยนกับลูกน้อยค่ะ
มีครบทั้งสบู่เหลวอาบน้ำและสระนะฮะเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวและผมล้างออกง่ายด้วย baby oil แล้วก็โลชั่นกลิ่นหอมมากหอมแบบนุ่มนวลชวนให้หอมทั้งวันเนื้อโลชั่นเนี่ยก็จะซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะให้ผิวชุ่มชื่นได้ยาวนานครับน้ำยาซักผ้าหอมสะอาดขจัดคราบฝังลึกด้วยเอนไซม์ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติคราบยากๆของเด็กเล็กก็จะขจัดได้หมดเลยอีกอย่างหนึ่งคือน้ำยาปรับผ้านุ่มช่วยให้ผ้าหอมนุ่มนะฮะช่วยลดกลิ่นอับชื้นมีส่วนผสมสารให้ความนุ่มจากธรรมชาติช่วยถนอมเส้นใยผ้าด้วย
อืม อืม
สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ดีนี่ Organic Sweet Dream Smile Booster Series ได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ต ไฮเปอร์ไฮเปอร์มาร์ททั่วประเทศนะฮะร้านค้าออนไลน์นะครับแล้วก็มีไลน์แอดดีนี่ไทยแลนด์นะครับผู้ชมครับพร้อมติดตามกิจกรรมและก็เคล็ดลับดีๆในการดูแลลูกหรือว่าสมัครสมาชิกดีนี่คลับนะฮะในทาง Facebook เนี่ยนะครับที่ดีนี่ไทยแลนด์นี่ นะฮะ
ดีนี่นะ
ลูกคุณพุทธโตเร็วมากเลยเนาะ
โอเคนะครับไปครบธงชาติเดี๋ยวกลับมานะครับ
ใหม่ดีนี่สบู่เหลวอาบสระ Smile Booster ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ่านการทดสอบ hypoallergenic พร้อม Sweet Dream Tech เทคโนโลยีกลิ่นหอมผ่อนคลาย
boost รอยยิ้มได้ทั้งบ้านดีนี่ Smile Booster
มีอะไรที่มันกระแทกใจไหม
มีสิควิกแสบต้มโคล้งนี่ไง
แสบอะไรขนาดนี้
ควิกแสบต้มโคล้งแสบกระแทกใจ
หายใจอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอดโตโยต้าเชื่อว่าวิธีการลดที่หลากหลายสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มาร่วมลดในแบบคุณที่ไลน์ลดเปลี่ยนโลกถึง สิบแปด สิงหาคมนี้ลดด้วยการเปลี่ยนด้วยกันเพื่อโลกที่ดีกว่า
ผมเลือกดีเดนใช้และมั่นใจลมหายใจหอมสดชื่น
ด้วยส่วนผสมของฟลูออไรด์และสารสกัดจากธรรมชาติซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพียงเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดีเดน ยาสีฟันที่ทุกคนต้องได้ใช้คุณภาพเกินราคา
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ หกพัน บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier.
ยาหม่องน้ำเสียงเพียวอิ๋วช่วยบรรเทาอาการได้หลากหลาย ทั้งแมลงสัตว์กัดต่อย ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอก จุกเสียดแน่นท้อง หรือหน้ามืดวิงเวียน ยาหม่องน้ำเสียงเพียวอิ๋วตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา
มันอยู่ที่ความเป็นคนเรามีตามองสมองก็คิดดู
หนทางส่องสว่างได้ด้วยพลังใจ
อนาคตกำหนดได้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับสมัครนักศึกษาใหม่ทางอินเทอร์เน็ตวันนี้ถึง สอง กรกฎาคม สมัครด้วยตนเอง ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ ที่รามคำแหงทั่วประเทศ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อยคุ้มค่า โทมิเนเชอรัลซีรีส์บ้านสะอาด safe ทุกซอกโซน ผลิตภัณฑ์ทิพรส ซอลพาวเวอร์มาแรงเพราะช่วยลดกลิ่นปากได้จริง ยืนยันด้วยยอดขาย หนึ่งร้อย ล้านหลอด Air Carrier Copper สิบเอ็ด ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ ยาหม่องน้ำเซียงเพียวอิ้ว ตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา
อ้าวไปดูกรณีของน้าเขยนะฮะคือต้องเป็นน้าเขยได้ไหมก็ น่าจะประมาณนั้นนะ
อายุเพิ่งสิบแปดนะ
เรียกนะ
คือ ไปก่อเหตุนะฮะทำให้เด็กสองเดือนเนี่ยเสียชีวิต
อืม
คือเรื่องของเรื่องที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับคือน้องนิคุณเนี่ยเด็กน้อยวัยสอง